มา
ไอ้แจ็คมาขับตุกๆกับกูไหมมึงขับกะกลางคืนกะกลางวันกูกะนอนรอรับส่วนแบ่งอย่างเดียว
คนเรานะเว้ย
เอา แล้วตุกๆกูล่ะ
มึงเชื่อกูเถอะเรื่องทำทัวร์กูเรียนมาทางนี้
มึงเรียนไม่จบ มีเรื่องมารบกวนเฮียหน่อยมายืมรถก่อนครับ
มายืมรถไปก่อน
แล้วจ่ายค่าเช่าทีหลัง
ไม่ใช่ปัญหาหลงไม่ใช่ปัญหาของมึง
ปัญหาใคร
ปัญหาของกู
你叫什么名字？
我叫秀秀。
เสียวเสียว
เขาชื่อซิวซิวเสียวเสียวข้อมึงดิ
คนแรกสวยขนาดนี้แล้วที่เหลือจะขนาดไหนเนี่ย
ไม่นะ เฮียยังไม่ได้โอนเงินให้ผมอะครับเฮีย
อยากได้เอาไป
แค่นี้นะ
เฮียโอนตังมาให้ปะ
ก็ดีแล้วนี่มึงจะนิ่งทำไมเนี่ย
1,000 มึงจะนิ่งทำไมอ่ะมึงอย่านิ่งดิ1,000มึงกูซื้อมะพร้าว9 ลูกตังกูหมดแล้วเนี่ย
เอาไงดีวะตังก็ไม่ค่อยมี
เดี๋ยว นี่จะตุนกันถึงอาทิตย์หน้าเลยหรือไงเนี่ย
เจ้าแม่ปทุมถันงามผู้สร้างโรงแรมนี้ขอเตือนผู้คิดร้ายหากคิดทำร้ายแขกของโรงแรมจะต้องเสียใจ
สายเดา สายบีบ ตัดสายวิ่งสิครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจออกหมายจับในข้อหาหลอกลวงต้มตุ๋นนักท่องเที่ยวชาวจีนด้วยการจัดขายทัวร์ปลอม
สวยแล้วมีรูปเราด้วย
นี่是个杀人犯
อะไรอ่ะ
มันบอกก็สินค้ามันบอกว่ามึงอ่ะเป็นจิตรกร
ฆาตกรอีเหี้ย
<laughs>